ที่หลบหนีภัยสงครามในเมียนมาก็กลับถึงไทยแล้วขณะเดียวกันพบว่า 3-4 คนนั้นมีหมายจับข้อหาฉ้อโกงนะครับและก็เรื่องของยาเสพติด ที่จุดผ่านแดนถาวรไทยเมียนมาข้ามลำน้ำสายแห่งที่ 1 อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพลตรีประภัส พบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือว่า TBC ฝ่ายไทย นำเจ้าหน้าที่ทหารตรวจคนเข้าเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ารับตัวคนไทยจำนวน 41 คน เป็นชาย 22 คนและหญิง 19 คน ส่วนใหญ่อายุตั้งแต่ 20-40 ปีที่หนีภัยสงครามระหว่างกองทัพโกก้างกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางและกองทัพยะไข่กับทหารรัฐบาลเมียนมาในเมืองเล่ากายเขตปกครองตนเองโกก้างรัฐฉานตอนเหนือโดยทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือจากทหารว้าและทหารกองทัพภาคสามเหลี่ยมประเทศเมียนมาและนำตัวส่งกลับประเทศไทย
ซึ่งหลังจากทางการเมียนมาได้นำทั้งหมดเดินทางไปถึงบริเวณด่านพรมแดน มีการลงนามรับบุคคลระหว่างด่านตม.เชียงราย และด่านตม.ท่าขี้เหล็ก กรณีรับบุคคลที่เข้าเมืองเมียนมาอย่างผิดกฎหมายค่ะ ภายใต้การยินยอมของทั้งสองฝ่าย เพื่อนำกลับประเทศไทย โดยในจำนวนนี้มีผู้ที่หลบหนีหมายจับจากประเทศไทยจำนวน 3-4 คน ในข้อหายาเสพติด ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ และนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำตัวทั้งหมดไปยังค่ายเมงรายมหาราช เพื่อคัดกรองโรคและดำเนินการต่อไป
ทางด้านของนายพุทธิพงศ์ศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็เปิดเผยครับว่าปัจจุบันก็ยังมีคนไทยที่ยังไม่ได้เดินทางกลับตกค้างในรัฐฉานโดยเฉพาะในเขตปกครองตนเองโกก้างและใกล้เคียงอีกอย่างน้อย 240 คนซึ่งทาง TBC ฝ่ายไทยก็จะมีการประสานความร่วมมือกับฝ่ายเมียนมาอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะสู่ภาวะปกติต่อไปครับ